โรงเรียนบ้านหนองใหญ่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลผักขะ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว อยู่ห่างจากตัวอำเภอประมาณ 11 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากแนวชายแดนจุดผ่อนปลนบ้านหนองปือประมาณ 15 กิโลเมตร สภาพชุมชนมีลักษณะเป็นชุมชนชนบท อาชีพหลักคือการเกษตรและรับจ้างทั่วไป รายได้เฉลี่ยต่อครอบครัวค่อนข้างน้อย โรงเรียนเปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเนื้อที่ประมาณ 30 ไร่ เขตพื้นที่บริการได้แก่หมู่ที่ 3 บ้านหนองใหญ่ หมู่ที่ 9 บ้านเนินมะขาม และหมู่ที่ 13 บ้านหนองไฮ มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 73 คน มีข้าราชการครูจำนวน 5 คน บุคลากรทางการศึกษา 2 คน โดยมีนายเพิ่มศักดิ์ เหมพรหม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโป่งคอม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองใหญ่
ปัญหายาเสพติดถือว่าเป็นวาระแห่งชาติ และรัฐบาลได้มอบหมายให้กระทรวงสาธารณสุขดำเนินการสร้างภูมิคุ้มกัน และป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา กำหนดมาตรการป้องกันเด็กและเยาวชนก่อนวัยเสี่ยง และในวัยเสี่ยงไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด เรียนรู้ถึงโทษ และพิษภัยของยาเสพติด รู้จักวิธีปฏิเสธหลีกเลี่ยง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และอบายมุข โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ได้เล็งเห็นความสำคัญและสภาพปัญหาของยาเสพติดในปัจจุบัน จึงได้มีการจัดการประชุมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างโรงเรียนบ้านหนองใหญ่กับผู้ปกครอง ชุมชน โรงเรียนในเครือข่าย หน่วยงานของภาครัฐและเอกชน ในการประกาศเจตนารมณ์และรับนโยบายว่าด้วยการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียน โดยใช้ยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขมาดำเนินการให้บรรลุผลสำเร็จ ณ ห้องประชุมโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ตำบลผักขะ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว โดยได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้านดังนี้ 1. ด้านมาตรการด้านการป้องกัน
โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยให้นักเรียนในห้องสร้างเครือข่ายมีการบริหารจัดการตามโครงสร้าง 4 ฝ่าย โรงเรียนมีการจัดทำประกาศและกิจกรรมมอบเกียรติบัตรทุกเดือน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียน ซึ่งอยู่ในระดับดีเด่นทุกห้อง นอกจากนี้โรงเรียนได้ดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ 7 มาตรการ และส่งเสริมให้มีกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ศิลปะ ดนตรี กีฬา ร่วมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ฝึกให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลยาเสพติด
2. ด้านมาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ได้ดำเนินการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการเยี่ยมบ้าน ระบบคัดกรองนักเรียนยากจน คัดกรองนักเรียน SDQ และ School Health Hero ตามโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน คัดกรอง ค้นหา เพื่อการดูแล ป้องกัน แก้ไข และรายงานผลการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา ซึ่งผลการค้นหาพบว่า นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ปลอดยาเสพติด และอบายมุข 100% โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ได้มีการกำหนดนโยบายของสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดขั้นตอนในการบำบัด รักษา และส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่เนื่องจากนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 100% จึงไม่มีการส่งต่อ นอกจากนี้ โรงเรียนได้มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ จัดทำตู้แดง รับแจ้งเหตุ แก้ไขปัญหา โดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน เพื่อให้คำปรึกษาแก่นักเรียนที่มีปัญหา เช่น พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และรายงานผลต่อผู้บริหารต่อไป 4. ด้านมาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ได้มีการป้องกันและเฝ้าระวังโดยการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ และจัดให้มีนักเรียนแกนนำชุมชนเสมารักษ์ป้องกัน เฝ้าระวัง ไม่ให้มีการแพร่ระบาดของยาเสพติด โดยมีตู้แดงเสมารักษ์ และช่องทางออนไลน์ต่างๆ ทำหน้าที่ในการรับแจ้งเหตุ เรื่องร้องเรียน ปัญหา ส่งข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์ยาเสพติดในโรงเรียน โดยมีครู และนักเรียน แกนนำในการป้องกันดูแล ให้คำปรึกษา ไม่ให้มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดในโรงเรียน มีการรณรงค์ป้องกันยาเสพติดในชุมชน 5. ด้านมาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ได้ดำเนินการตามมาตรการด้านการป้องกัน ค้นหา รักษา และเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ได้ขับเคลื่อนนโยบาย โดยใช้ยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีห้องปฏิบัติงานให้คณะกรรมการได้ประชุม วางแผนในการดำเนินงาน และประสานงานกับภาคีเครือข่ายภายใน ภายนอกโรงเรียน ในการทำงานร่วมกัน พร้อมทั้งมีการกำกับติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้การดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ประสบความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพ รางวัลที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนบ้านหนองใหญ่มีการจัดประกวดห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นทุกห้อง รางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2561 รางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ปีการศึกษา 2564 รางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 2 ดาว ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ปีการศึกษา 2564 หนังสือรับรองประกันคุณภาพภายนอก ปีพุทธศักราช 2564 ถึงปีพุทธศักราช 2568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์กรมหาชน การศึกษาปฐมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการส่งเสริมการอ่านตามรอยพระราชจริยวัตรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปีการศึกษา 2565 รางวัลผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ระดับชาติครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ณ จังหวัดราชบุรี กลุ่มสาระการงานอาชีพ รายการอาหารคาวหวานนักเรียนเรียนร่วม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับเหรียญทอง สบู่สมุนไพรสร้างอาชีพต้านภัยยาเสพติด การสนับสนุนการนำเสนอผลงาน Best Practice การร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้โรงเรียนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษสระแก้ว จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษา โดยจัดการประชุม พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างโรงเรียนบ้านหนองใหญ่กับผู้ปกครอง ชุมชน โรงเรียนในสังกัดเดียวกันจำนวน 5 โรงเรียน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน โดยการประกาศเจตนารมณ์และรับนโยบายว่าด้วยการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียน โดยใช้ยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขมาดำเนินการให้บรรลุผลสำเร็จ ณ ห้องประชุมโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ตำบลผักขะ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว โดยมีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาในเครือข่ายที่ทำ MOU ร่วมกัน ได้แก่ ครูและนักเรียน มีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในโรงเรียน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ ตลอดจนมีการเผยแพร่ผลงานในรูปแบบต่างๆ ต่อสาธารณะ การดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ปลอดยาเสพติดและอบายมุขเป็นสิ่งที่โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ของเราได้ตระหนักมาตลอด โดยใช้ยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขเพื่อให้นักเรียนได้เติบโตเป็นคนดีมีคุณภาพ มีสุขภาพกายที่แข็งแรง สุขภาพใจที่เข้มแข็ง ไม่ยุ่งเกี่ยวและห่างไกลยาเสพติด